สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับโยโตโยต้ากับช่องฮักนะโตโยต้าและคลิปนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมกับเจ้ารถคันนี้เลย Fortuner สองจุดสี่ Leader S นะครับผม นี่ ราคาเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าสีขาว ก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม ตอนนี้มีโปรโมชั่นเลยครับลูกค้าเปิดหัวตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็คือ ฟรีแปลงหน้า แปลงท้าย จี อาร์ Sport นะครับผม แล้วก็หลังคาดำ นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับผม ตัวนี้เป็นล้อแม็ก ลายที่กำลังนิยมกันทุกวันนี้นะครับผมเป็นตัว ซี วาย หรือตัวก้าน Y นั่นเองนะครับผม <coughs> แล้วก็ใส่ยางตัวนี้เข้ามาเลยนี่ครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ขนาดของยางก็ สองหกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับผม นี่เลย นี่ โปรที่แถมฟรีครับจะแต่งเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับลูกค้า ตัวนี้ก็คือ <coughs> นี่ครับช่องลมเอ่อ ไฟตัดหมอกนะครับผมเป็นเขี้ยวดำครับผมกระจังหน้า จี อาร์ Sport ตัวนี้ก็ติดตัวอักษร Fortuner เข้าไปแล้วก็เพิ่มเข้ามาอีกก็คือจะเป็นโลโก้แก้วครับผม นี่เลย แล้วก็ติดเพจ จี อาร์ เข้าไปนะครับ นี่เพจ จี อาร์ เพิ่มความเป็น จี อาร์ Sport มากยิ่งขึ้นนะครับผม ตัวนี้โปรที่แถมยังไม่ได้รวมไฟหน้า แต่ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับไฟหน้า นี่เลย กระจกมองข้างสีดำ นี่ครับ แล้วก็หลังคาดำครับผม ตัวนี้จะเป็นงานทำสีนะครับผมแถมให้ลูกค้าฟรีๆเลยนะครับ นี่เลยเรามาดูด้าน หลังกันครับผม นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นลายล้อแม็ก นี่ลายล้อแม็กจริงๆเรามีให้เลือกนะครับผม ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาลายไหน นี่ครับผม ซุ้มล้อตัวนี้ยังเป็นสีดำด้านเหมือนเดิมนะครับ แต่ลูกค้าอยากเปลี่ยนมันเป็นดำเงาเราก็สามารถจัดให้ได้นะครับ <coughs> แล้วก็ด้านหลังเลย นี่ติดเพจ จี อาร์ เรียบร้อย โลโก้แก้วครับผม แล้วก็ท้าย จี อาร์ Sport นะครับผม นี่ อันนี้ หลังคาดำครับ นี่ตัว Leader นะครับผมตัวนี้จะ Leader ตัวนี้ก็คือลูกค้าอยากติดหรืออยากแกะออก ก็แจ้งที่ที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับ นี่สวยมากครับลูกค้า โปรเดียวกับมอเตอร์โชว์เลยตอนนี้ นี่ภาพรวมครับลูกค้า จะเป็นตัว Leader S หรือ Leader G ตอนนี้เราก็จัดโปรเหมือนกันนะครับผม แปลงหน้า แปลงท้าย จี อาร์ Sport หลังคาดำ แล้วก็ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ฟรีเลยนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม นี่เลย กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้า GR Sport เป็นงานแท้นะครับผม หากลูกค้าสนใจก็สามารถทักหาผมได้เลยผมเซลโยครับผม โชว์รูมของเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดสาขาบายพาสนะครับผม ถ้าผ่านโคราชมาก็ไปได้แถวจอหอนะครับ โชว์รูมเราใหญ่ขับผ่านจะเห็นจะ สะดุดตาเลยครับเด่นชัดมากครับผม หรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่สะดวกมาก็สามารถโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด ห้า หกนะครับผม ผมเซลโยยินดีต้อนรับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ หรือจะโทรมาสอบถามเป็นรุ่นอื่น ก็ได้นะครับของเรามีโปรโมชั่นเหมือนกันนี่ครับลูกค้า นี่ภาพรวมสวยมากครับลูกค้า ซื้อตัวเริ่มต้นแต่ได้เหมือนตัวท็อปครับ ค่าจดทะเบียนประกันภัยชั้นหนึ่งอะไรเราแถมให้หมดนะครับผมลูกค้า สวยมากครับ หากใครสนใจก็ ทัก inbox หรือโทรหาเลยก็ได้นะครับ เรายินดีให้บริการออกได้ทุกอาชีพครับลูกค้า ความยากความง่ายทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ